แต่ที่แปลกอย่างหนึ่งคือวัดสวนแก้ว สี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีวัตถุมงคลเลยเหรอครับ
อาตมาเนี่ยเผอิญ เมื่อก่อนบวชหรือบวชใหม่ๆ ยังสะสมพระเครื่องมากที่ไหนดังศักดิ์สิทธิ์ไปเช่ามาหมด
อืม อืม
ตอนนี้พอบวชได้พรรษาที่สอง ไปอยู่สวนโมกกับหลวงพ่อพุทธทาส
ครับ
ซึ่งเป็นพระแนวพุทธศาสตร์ล้วนๆไม่มีสายมูเลยและก็หลวงพ่อปัญญา
อืม
ยังรู้เคยได้ยินชื่อไหม
อืม ครับ
หลวงพ่อปัญญานี่เป็นพระที่สุดยอดต้าน เรื่องสิ่งงมงายแล้วเนี่ยพอไปอยู่กับท่านเนี่ย
อืม
ท่านล้างไอ้ สายมูเราหมดเลย
หมดเลย <laughs> จากที่เคยเช่าพระอะไรต่างๆไม่เหลือเลย
หมดเลย หมดเลย หมดเลยก็เลยกลายมาเป็นวัดเดียวแห่งย่านนี้
ที่ไม่มีวัตถุมงคลเลย
ที่ไม่ไม่มีวัตถุมงคลเลย
ไม่เคยมีการจัดสร้างด้วยสักครั้ง
ไม่เคยเลย
แล้วมีลูกศิษย์เคยจะมาแบบชวนหลวงพ่อไหมว่าสร้างวัตถุมงคลกัน
มี
อืม
แต่เราไม่เอา
แต่ที่ผมทราบนะว่าที่เนี่ยไม่มีวัตถุมงคลแต่ของดีที่นี่คือข้าวต้มมัดใช่ไหมหลวงพ่อ เขาบอกใครมาเนี่ย ต้องต้องเอาข้าวต้มมัดกลับบ้านไป
ตอนนั้นเราเคยทำอะไรล้อเลียนจตุคามรามเทพดังที่นครนะเราก็ทำจตุคาม
จตุคำ
ขนมคุกกี้ ของเขาแฝนคอของเรากลืนเข้าคอเลย
เออ <laughs> จตุคำ
ตอนนั้นดังมากเชื่อไหม
อืม
คนเข้าแถวมาซื้อจตุคามเนี่ยแพ็คกิ้งไม่ทันแต่ไม่ได้ปลุกเสกนะ
อืม